เรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการศึกษา นอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
กับนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีคณะครูสกรแม่แตง และก็นักศึกษาทุกท่านครับ ผมสมัยรักร่วมครับ ผู้อำนวยการสกรอำเภอแม่แตงนะครับ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการปฐมนิเทศนักศึกษานะครับ ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ผม ได้มาพบปะกับนักศึกษานะครับ ซึ่งผมเองนะครับได้มา ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอแม่แตงนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม นะครับ ซึ่งได้ย้ายมาจากสกรอำเภอพร้าว นะครับ ก็มีความ ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะได้ร่วมทำงานนะครับกับคณะครูและก็ คณะนักศึกษานะครับทุกท่านนะครับ ซึ่งบอกได้ว่าผมเองก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่นะครับ นั่นก็คือเริ่มต้นชีวิตข้าราชการนะครับ ตั้งแต่เป็นครูอาสา นะครับ เป็นครูอาสาคือเป็น เป็นครูดอยตอนนั้นผมเป็นครูดอยอยู่ทุ่งยั่ว นะครับตำบลปืนจาง นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักผมดี นะครับ ก็มีความยินดีนะครับที่จะ ต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่รั้วของสกรอำเภอแม่แตง นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันปฐมนิเทศนะครับการเริ่มต้นแต่การเปิดเทอมใหม่นะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาใหม่นะครับผมเอาความรู้ที่จะคณะวิทยากรนะครับจะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษาในวันนี้ในการเรียนนะครับในตลอดในแต่ละระดับชั้นนะครับ เขาจะเรียนอย่างไรนะครับเพื่อมีการเรียนจบ นะครับตามเกณฑ์กำหนดของ หลักสูตรนะครับเขาจะแยกได้คือผ่านมีคะแนนนะครับเพื่อเป็นไปตามเกณฑ์การวัดผลประเมินผล นะครับโครงสร้างหลักสูตร นะครับในแต่ละ ระดับชั้น นะครับเพราะว่าจะเป็นประถมมต้นและมปลายนะครับเขาจะเรียนแบบไหนให้มันครบหน่วยกิตตามที่ นะครับหลักสูตรกำหนด นะครับ หรือแม้กระทั่ง การสอบปลายภาคนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีคณะครูนะครับ เพื่อชี้แจง ทำความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้วันเวลานะครับแค่ครึ่งวันนะครับ มันอาจจะ ไม่ได้รับความรู้อย่างที่ละเอียดมากนะ ดังนั้นอยากจะฝากให้กับนักศึกษาว่า ครูนะครับสปนตำบลนะครับถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับนักศึกษา นะครับ ที่จะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับให้คำชี้แนะให้กับนักศึกษาที่ จะได้มีการใช้นะครับชีวิตในการเรียนเนี่ยนะครับ อย่างมีความสุขนะครับ เรียนอย่างไรให้ผ่าน นะครับ เรียนอย่างไรให้จบตามเกณฑ์ นะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าการว่านักศึกษาที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็น่าจะจบตามเกณฑ์ก็คือสี่ภาคเรียนในแต่ระดับชั้น แห่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากนะครับ นั่นก็คือ การสอบปลายภาค นะครับ ซึ่งการสอบปลายภาคนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับนักศึกษานะครับ ถึงแม้ว่านักศึกษานั้นจะได้มาพบกลุ่มทุกวันอาทิตย์ นะครับส่งงานตลอดมีชิ้นงานนะครับ มีคะแนนเก็บเข้าร่วมกิจกรรมกิจกรรมกปชมาโดยตลอด นะครับ แต่นักศึกษาก็ได้สอบปลายภาค นั่นก็ถือว่าที่เรียนมาปุ๊บนะครับ นั่นก็คือ จบเลยนะครับ จบนะครับ นั่นก็คือว่าหมดโอกาสที่จะจบในสี่ภาคเรียน นะครับดังนั้นอยากให้นักศึกษาว่าพึงระลึกถึงเสมอว่าการสอบปลายภาค เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเข้ามานั่งเรียนนะครับ บางคนนะครับอาจจะติดภารกิจนะครับ ในวันที่มาพบกลุ่มนะครับมาที่เรียนอาจจะไม่ได้มา แต่ขอให้มาสอบปลายภาคที่สำคัญที่สุด นะครับ คนที่ทำงานนะครับในในแต่ละ บริษัทนะครับในแต่ละสถานที่นะครับ ถ้า บางบางสถานที่นั้นนะครับ ก็คือ หัวหน้างานค่อนข้างจะมีเข้มงวดอยากให้ลางานนะครับ แต่ถ้าตรงเวลาที่สอบปลายภาคก็น่าจะพูดกับหัวหน้างานแต่เนิ่นๆนะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะ ดำเนินการ นะครับ เตรียมตัวที่จะมาสอบปลายภาคนะครับ ดังนั้นถ้าคนไหนที่ สามารถที่จะ ลางานได้ แต่ถ้าหัวหน้างานหรือ นะครับนายจ้างต้องการอยากให้ทางสปนเรา ทำหนังสือไปถึงยืนยันว่านักศึกษาคนนี้ได้มาสอบจริงนะครับ ก็สามารถมาบอกให้กับครูตำบลได้ แล้วเขาก็มาทำหนังสือนะครับ จากอำเภอ ไปแจ้งให้กับนะครับนายจ้างเพื่อขออนุญาตมาสอบปลายภาคดังนั้นผมถือว่า นะครับ การสอบปลายภาคเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะสำคัญที่สุดเวลาผมไปที่ไหน นะครับ ผมก็ชี้แจงให้นักศึกษาผมจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการข้อสอบปลายภาค นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านให้ความร่วมมือนะครับในการปฐมนิเทศนะครับ ก็ ท้ายนี้ผมก็คงจะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขอดลบันดาลให้ครับนักศึกษาทุกท่านนะครับเพื่อมีชีวิตในการนะครับว่าจะเรียน นะครับว่าจะการทำงานนะครับ ชีวิตในครอบครัวจงมีแต่ความสุขความสำเร็จและนะครับ ขอให้มีประสบผลสำเร็จในที่จัดเรียนกับสกรอำเภอแม่แตงเรานะครับ ตลอดเลยนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผม ขอเปิดโครงการปฐมนิเทศ นักศึกษานะครับสกรอำเภอแม่แตงประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้ครับ
ที่ไปรอตัวนะครับผมเขียนผมใจดีครับ นะครับ ผู้เรื่องระบบช่วยเหลือผู้เรียนนะครับ ตะกี้ไปถามว่าครับว่าใครเคยเข้าห้องใครรู้จักระบบช่วยเหลือผู้เรียนห้อง ใน ไลน์ ไลน์ใครได้ไลน์ห้อง ไลน์มีหมดเปล่า ทุกคนอ่ะใครเข้าไปห้องครับไลน์สกร จังหวัดเชียงใหม่ เคยเข้าห้อง เคยเข้าแล้วเนาะใครเคยเข้าห้อง เดี๋ยวเขาจะตรวจนะครับจะตรวจว่าใครเข้าไปในกลุ่มไลน์หรือยัง ด้วยพร้อมกับว่า นักศึกษาได้แอดเข้าไปในไลน์หรือยังนะครับ แล้วช่วยเหลือผู้เรียนนะครับระบบนี้เป็นระบบของสกรประจำจังหวัดเชียงใหม่ทำในรูปแบบของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งเราสามารถเรียกใช้ผ่านไลน์ใช้ไลน์ พูดต่อไปแล้ว คุณพลอยไปนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าเข้าไปแล้ว ใครเคยเข้าไปหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มี คิว อาร์ Code นะครับคุณพลอยสไลด์นี่นะครับ เออ ใครสแกนลองสแกนไปก่อน ถ้าสแกนมาได้ขอคุณครูนะครับคุณครูประจำตำบลช่วยแอดเข้าไปในไลน์กลุ่มของตำบลให้หน่อยแล้วนักศึกษาครับ เข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มนะครับ ทุกคนลงทะเบียนแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะไปเช็คในระบบนะครับว่าตอนนี้จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นหรือยังเนาะ